เกิดใหม่เพื่อไขชะตา บทที่ 21 ชาติก่อนตอนนางมาเด็ดพุทราไม่ได้พบสวีจิ้นหรือสวีเยี่ยนเลยสักคน ฟังที่สวีซีเอ่ยแล้ว นางถูกสวีเยี่ยนลากมาที่นี่ สวีเยี่ยนยังพานางเดินไปทั่วภูเขา ภูเขาแห่งนี้มีอะไรน่าเที่ยวเล่นกัน สวีเยี่ยนก็ไม่ชอบกินพุทรา ย้อนนึกถึงชาติก่อนที่สวีเยี่ยนพบนางก็ชอบนางทันที ฟู่หลงเห็นว่าวันนี้สวีเยี่ยนจงใจมาหานางโดยเฉพาะ บุรุษผู้นั้นอ่อนโยนก็จริง ก่อนแต่งงานกลับทุ่มเทแรงใจไม่น้อย นางออกจากบ้าน3ครั้ง จะต้องมีอย่างน้อย2ครั้งที่ได้พบกับเขา ชาตินี้คนทั้งสองได้พบกันก่อน สวีเยี่ยนตามนางขึ้นเขามาก็ไม่แปลกอะไร เช่นนั้นสวีจิ้นเล่า ฟู่หลงเค้นสมองย้อนคิด แต่ก็จำไม่ได้ว่าชาติก่อนนางไปเด็ดพุทราที่ไหนกัน อย่างไรเสีย ตอนนี้นางก็ไม่เหมือนตอนนั้น กลับชาติมาเกิดแล้ว เรื่องน้อยใหญ่คงไม่อาจเดินตามรอยเก่าไปหมดทุกอย่างหรอก ตอนนั้นนางคงไปอีกที่หนึ่ง ดังนั้นจึงไม่ได้พบสวีจิ้นนายบ่าวที่หลบซ่อนอยู่ทางนี้ ดูเหมือนจะมีเพียงเหตุผลนี้ที่จะอธิบายถึงความเปลี่ยนแปลงของสองชาติได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าที่แท้แล้วสวีจิ้นกำลังทำงานอะไรอยู่ ถึงกับถูกคนไล่ฆ่าได้ ได้ยินว่าชาติก่อนพวกเขาสองพี่น้องชนะศึก แล้วก็ถูกคนลอบสังหาร เห็นได้ว่าศัตรูของเขามีมากเสมอ บางทีการถูกตามไล่ฆ่าเช่นนี้อาจจะเป็นเรื่องปกติทั่วไปสำหรับเขาก็เป็นได้ คนอันตรายเช่นนี้ฟู่หลงยิ่งไม่สามารถคุกคีด้วยได้ สวีจิ้นเป็นท่านอ๋อง ยอดฝีมือข้างกายมากมาย ศัตรูเหล่านั้นคงไม่อาจทำอะไรเขาได้โดยง่าย แต่ถ้าพวกเขารู้ว่าสวีจิ้นคิดจะแต่งนาง จะพุ่งเป้ามาหานาง ผู้เป็นนางในดวงใจ หรือคนในครอบครัวนางหรือไม่หนอ ฟู่หลงตัวสั่นสะท้านขึ้นมา ดูไปก่อนเถอะ ทางที่ดีก็ขอให้สวีจิ้นแค่หน้ามืดตามัวไปชั่วคราว กลับเมืองหลวงแล้วเสียใจภายหลังขึ้นมา ถ้าสวีจิ้นตั้งใจว่าจะแต่งนางจริงๆ ฟู่หลงจะต้องทำลายความคิดของเขาให้จงได้ เมื่อก่อนยากจะสยบใจเขา ตอนนี้จะทำให้เขารังเกียจนาง ไม่มีอะไรง่ายไปกว่านี้แล้ว นั่งอยู่ตรงจุดที่แสงแดดอบอุ่นสาดส่อง เดี๋ยวก็นึกถึงชาติก่อน เดี๋ยวก็กัดกุ้มอนาคต ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่ ข้างกายก็มีเสียงเคลื่อนไหวน้อยๆดังขึ้น ฟู่หลงหันมามอง เห็นพี่ชายคล้ายว่าจะตื่นขึ้นมาแล้ว นางรีบคว้าไม้ไผ่ขึ้นมา ย่องไปกระทุ้งพุทราอีกด้าน ตอนที่ฟู่เฉินลุกขึ้นนั่งอย่างมึนงงนั้น ก็เห็นน้องสาวก้มเก็บพุทราอยู่ เขานิ่งมองน้องสาวไป รู้สึกว่ามีอะไรไม่ถูกต้องอยู่ เหมือนเขาจะรับปากว่าจะช่วยน้องสาวเก็บพุทรา หลังจากนั้นเขาก็จำอะไรไม่ได้แล้ว พี่รองตื่นแล้วหรือ ฟู่หลงหอบพุทราเดินมา เห็นเขานั่งอยู่ ก็โยนพุทราลูกหนึ่งใส่เขาอย่างแง่งอน คนอะไรก็ไม่รู้ บอกว่าจะช่วยข้ากระทุ้งพุทรา แต่กลับหลับปุ๋ยไปเหมือนหมูตัวหนึ่ง ผลักเรียกอย่างไรก็ไม่ยอมตื่น ถ้าครั้งหน้าท่านยังเป็นเช่นนี้อีก ข้าจะไม่สนใจท่านแล้ว ข้าหลับไปหรือ ฟู่เฉินยกมือบังพุทราผลใหญ่ที่พุ่งใส่คอเขาก่อนจะกลิ้งตกลงไป ถามอย่างเลื่อนลอย ท่านไม่รู้หรือว่าตัวเองหลับไป ฟู่หลงมองเขาอย่างประหลาด หิ้วตะกร้าไม้ไผ่มาไว้ตรงหน้าเขา ขายอวดให้ดู ดูสิ นี่เป็นพุทราที่ข้าเก็บเองทั้งนั้น พวกเราไปกันเถอะ สายมากแล้ว ถ้าไม่กลับไปอีก ท่านพ่อจะเป็นห่วงเอาท่าทางของนางดูผ่อนคลาย ไร้เรื่องราว ฟู่เฉินยังคิดไม่ออกว่าตนเองหลับไปได้อย่างไร ยืนขึ้นมาอย่างมึนงง ไม่รู้ว่านึกอะไรขึ้นมาได้ เขายกมือคำหลังตนเองด้วยสีหน้าแปลกประหลาด ไฉนจึงเหมือนถูกทิ่มเอาเลย ฟู่หลงลอบด่าสีเจียในใจ ใบหน้ากลับเผยแววกังขาห่วงใย บุยใบให้พี่ชายก้มศีรษะ ไหนให้ข้าดูหน่อยฟู่เฉินก้มเอวลง ผมของเขาก้าวขึ้นกลางศีรษะ คอที่ฝึกยุทธตากแดดจนดำเล็กน้อย มีรอยแดงเล็กๆ ที่ยากสังเกตอยู่รอยหนึ่ง ฟู่หลงแซงกดดูอย่างประหลาดใจ มีรอยเล็กๆอยู่ ใช่ถูกแมลงกัดหรือเปล่า พี่รองเจ็บหรือไม่ ฟู่เฉินส่ายหน้า กลัวน้องสาวกังวลใจ จึงเอ่ยอย่างกระฉับกระเฉง ไม่เป็นอะไร ถูกแมลงกัดในที่เช่นนี้ก็เป็นเรื่องปกติพวกเราไปกันเถอะ คงเพราะหลับไปนานจนหัวหนักอึ้ง เขาจึงรู้สึกผิดแปลกไป เขาไม่ได้สงสัยขึ้นมา ฟู่หลงระบายลมหายใจ เรื่องของสุยจิ้นไม่ใช่ว่าสามารถอธิบายได้ด้วยถ้อยคำสั้นๆ อย่างไรเสีย พี่ชายรู้แล้วก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดี มิสู้ไม่พูดจะดีกว่า เหตุใดหัวเจ้าจึงมีใบไม้ได้ฟู่เฉินมือหนึ่งถือตะกร้า อีกมือถือไม้ไผ่กระทุ้งพุทรา ตอนลุกขึ้นยืนก็เห็นเส้นผมของฟู่หลงยุ่งเหยิงเล็กน้อย บนหัวมีใบพุทราเขียวสดใสอยู่หลายใบ ฟู่เฉินถามอย่างสงสัย จากนั้นก็หัวเราะฮ่าฮ่าออกมา โง่เง่าเสียจริง กระทุ้งพุทรายังจะทำใบไม้ติดหัวอีก ฟู่หลงตื่นตระหนก ก็ได้ยินเขาเอ่ยเองตอบเองแล้ว คล้ายนั่งอยู่บนชิงช้าที่ลอยขึ้นแล้วร่วงลง จ้องเขาอย่างโมโห ท่านยังจะหัวเราะอีก รีบดึงใบไม้ออกให้ข้าเร็วๆเข้า ฟู่เฉินดีดท้ายทอยนางไปทีนึง ค่อยดึงใบไม้ออกไป ฟู่หลงเงยหน้าขึ้น มองใบหน้าเปี่ยมยิ้มสดใสของฟู่เฉิน นางสะดุดใจขึ้นมา ออดอ้อนพี่ชาย ข้าเดินไม่ไหวแล้ว พี่รองแบกข้าที นางก็มีพี่ชาย ทั้งยังเป็นพี่ชายที่ดีที่สุดในโลก ฟู่เฉินกลับปฏิเสธทันที โตจนใกล้จะแต่งงานแล้ว ถ้าเจ้ายังเด็กเหมือนซวนซวน ข้าค่อยแบกเจ้า ที่จริง ฟู่หลงก็ไม่ได้อยากให้เขาแบกจริงๆ แค่แง่งอนกับเขาเท่านั้น นางอ้อมมาดึงเสื้อด้านหลังฟู่เฉิน เดินไปก็บ่นไป โตแล้วก็ไม่ใช่น้องสาวท่านแล้วหรือ พี่รองไม่อาจลำเอียงได้ เฮ้อ ได้ได้ ข้าแบกเจ้าก็ได้ ฟู่เฉินนึกว่านางเดินไม่ไหวจริงๆ หันกายไปส่งของในมือให้นาง เจ้าถือไว้ ใจของฟู่หลงอบอุ่นขึ้นมา ยิ้มจนตาโค้ง ล้อท่านเล่นเท่านั้น ใครอยากให้ท่านแบกเล่า ทั้งร่างเหม็นกลิ่นเหงื่อไปหมด เหม็นแค่ไหนก็ยังเป็นพี่ชายของเจ้า ฟู่เฉินถลึงตาใส่นาง เดินต่อไปข้างหน้า ฟู่หลงหยิบพุทราสองลูกออกมาจากตะกร้า เช็ดเสร็จแล้วก็ส่งเข้าปากพี่ชายลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่งกินเอง ถามเขาเสียงอู้อี้ ภายหน้าเมื่อพี่รองแต่งพี่สะใภ้แล้ว ถ้าพวกเราเข้ากับพี่สะใภ้ไม่ได้ พี่ชายจะเข้าข้างใครกัน ปีนี้ฟู่เฉินอายุ16ไม่เคยคิดเรื่องการแต่งงานมาก่อน ภรรยายังไม่เห็นเงา ย่อมเลือกคำพูดที่น้องสาวอยากฟังมาเอ่ย ย่อมต้องเป็นพวกเจ้าสิ ไม่ว่าใครก็ไม่สำคัญเท่าน้องสาวแท้ๆ ฟู่หลงยิ้มยิงฟัน แต่ยิ้มไปยิ้มมา ก็นึกได้ว่าตอนนั้นสุยเยี่ยนก็อาจจะปลอบสุยซีเช่นนี้เหมือนกัน นางไม่มีความสุขแล้ว เดี๋ยวก็คิดในฐานะภรรยา อยากให้สามีให้ความสำคัญกับนางมากกว่าน้องสาว เดี๋ยวก็คิดในฐานะของน้องสาว กังวลว่าพี่ชายจะช่วยพี่สะใภ้ละเลยนาง เงียบไปครู่หนึ่ง ฟู่หลงก็ถอนหายใจเอ่ย พี่รองวางใจได้ พวกเราจะต้องเข้ากับพี่สะใภ้ให้ได้ ไม่ทำให้ท่านลำบากใจ เหตุใดภรรยากับน้องสาวสามีต้องทะเลาะกันด้วย กลมเกลียวสมานฉันท์กันจึงจะดี ทุกคนจะได้มีความสุข พูดอย่างยุติธรรมแล้ว พี่สะใภ้เป็นคนที่ต้องอยู่ร่วมกับพี่ชายไปตลอดชีวิต ตามหลักแล้ว พี่ชายควรให้ความสำคัญกับภรรยามากกว่า สำหรับพวกนาง ฟู่หลงเชื่อว่าไม่ว่าพวกนางสามพี่น้องคนไหนเกิดเรื่อง พี่ชายก็จะช่วยยืนอยู่ข้างหน้ากำบังลมฝนให้พวกนาง นางทำท่าทางเคร่งขรึมจริงจัง ฟู่เฉินเหลือบมองนางหลายครั้ง ถามอย่างสงสัย เหตุใดจู่ๆจึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมาได้ ฟู่หลงกระพริบตาโยนไปที่เหลียงอิ่งฟาง อิ่งฟางบอกว่าญาติผู้น้องห่างๆของนางคนหนึ่งเข้ากับพี่สะใภ้ของนางไม่ได้ทะเลาะกันจนพี่ชายของนางหน้านิ่วคิ้วขมวดทั้งวัน อิ่งฟางกลัวว่าพี่เหลียงจะแต่งพี่สะใภ้ไม่ดีเข้ามาตลอด ดังนั้นเมื่อพี่สาวมั่นหมายกับพี่เหลียง อิ่งฟางจึงดีใจมาก ฟู่เฉินผ่อนฝีเท้าลง คิดอย่างจริงจังแล้วก็ยิ้มเอ่ย อย่างโง่ไปเลย ภายหน้าตอนข้าเลือกภรรยา พวกเจ้าก็มาคัดเลือกกับท่านแม่ก็พอ เลือกพี่สะใภ้ที่เข้ากับพวกเจ้าได้ วันหน้าจะได้ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน คำพูดนี้น่าฟังกว่าคำพูดก่อนหน้ามาก ฟู่หลงดีใจ แล้วก็คิดเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้รีบเอ่ย ดี นี่ท่านพูดเองนะ ถึงเวลานั้นไม่ใช่พวกเราเลือกคนได้แล้ว ท่านกลับไม่ยอมแต่งเล่า ชาติก่อนไม่รู้ว่าพี่ชายคิดอะไรอยู่ อายุ 24 ก็ยังไม่แต่งงาน ทำท่านแม่กัดกุ้มยิ่งนัก ครั้งนี้ไม่อาจให้พี่ชายอยู่เป็นโสดได้อีก นางยังอยากอุ้มหลานชายหลานสาวอยู่ เช่นนั้นต้องดูก่อนว่าพวกเจ้าเลือกสตรีเช่นไรให้ข้า ถ้าเป็นแม่เสือที่เอวหนาอกกำยำ ข้าไม่แต่งกลับบ้านแน่นอน ฟู่เฉินหัวเราะ ใครจะว่างไปหาแม่เสือให้กับท่านกัน ฟู่หลงตีแขนเขา ท่ามกลางกลิ่นหอมหวานของพุทราสองพี่น้องเอะอะเล่นหัวกันไป ขณะลงจากเขากลับถึงบ้านแล้ว ฟู่หลงก็ใช้ผ้าเช็ดหน้าห่อป้ายหยกของสวีจิ้นวางไว้ในกล่องใบเล็ก นางเก็บกุญแจไว้เอง รอมีโอกาสค่อยคืนให้สวีจิ้นในภายหน้า ผ่านเทศกาลไหว้พระจันทร์ไปแล้ว อากาศก็ยิ่งหนาวขึ้น ลมฤดูใบไม้ร่วงพัดผ่านยอดไม้ไร้ใบ ลมหนาวหอบเกล็ดหิมะปิดปลิว เมืองซิ่นตูตกอยู่ในสภาพอ้างว้างวังเวง ฟู่ผินเหยียนอายุ 19 สอบได้เป็นจิ้นซื่อ ปีถัดมาก็ประจำการนอกเมืองหลวง ก่อนหน้าที่จะเลื่อนขั้นเป็นผู้ครองเขตของจี้โจว ได้โยกย้ายไปมาในเจียงหนานตลอด พวกฟู่หลงสามพี่น้องจึงนับเป็นสตรีของแดนเจียงหนาน ปีที่แล้วย้ายมาเมืองซิ่นตู ฟู่หวันกับฟู่ซวนปรับตัวคุ้นเคยได้ดี มีเพียงฟู่หลงที่ไม่ชอบฤดูหนาวของที่นี่ ลมเย็นจัดและยังมีทรายเหลืองพัดมาบางครั้ง ในสวนก็ไม่มีดอกไม้ต้นไม้น่ามอง ดังนั้นเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว ฟู่หลงก็จะออกจากบ้านน้อยครั้งยิ่ง เดินเล่นในบ้านของตนเอง ไปห้องของฟู่หวัน ช่วยพี่สาวเย็บชุดเจ้าสาว ไม่ก็ไปห้องหลักโอน้องชาย ไม่ก็ไปอ่านหนังสือคัดอักษรที่ห้องของฟู่ซวน คนในบ้านมีมาก นางก็มีเพื่อนอยู่ตลอด วันนี้เฉียวซื่อนั่งตรวจสอบของขวัญปีใหม่ที่เตรียมส่งไปเมืองหลวงในห้องอุ่น ฟู่หลงอุ้มน้องชายดูอยู่ด้านข้าง เห็นว่าของขวัญเพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่แล้วหนึ่งชุด ก็ตระหนักขึ้นมาทันที พี่ใหญ่มั่นหมายกับสกุลฉิน พวกเราก็ควรส่งของขวัญปีใหม่ให้สกุลฉินด้วยหรือไม่ บ้านนางเป็นสายรองของจวนจิ่งหยางโห นายท่านใหญ่จิ่งหยางโห มีบุตรชายสองคนบุตรสาวสองคน บุตรสาวคนโตแต่งเข้าวังรัชทายาทเป็นชายารอง ฟู่ติ้งบุตรชายคนโตมั่นหมายกับคุณหนูจวนแม่ทัพฉิน เดือน 5ปีหน้าค่อยแต่งงาน ฟู่ติ้งเที่ยงตรงโอบอ้อมอารี มีท่วงท่าสมเป็นพี่ใหญ่ ฟู่หลงจึงเรียกเขาว่าพี่ใหญ่ด้วยความเต็มใจยิ่ง ใช่แล้ว ปีหน้าพวกเรายังต้องเตรียมซองแดงซองใหญ่ด้วย หนงหนงอยากไปร่วมดื่มสุรามงคลหรือไม่ เฉียวซื่อเอ่ยพลิกกองผ้าไปพลาง ที่จริงข้าไม่อยากไปเท่าไหร่ แต่ว่าข้าตัดใจไปจากท่านแม่ไม่ได้ ดังนั้นถ้าท่านแม่ไปข้าก็จะไปด้วย ฟู่หลงหัวเราะคิกคัก บุตรสาวปากหวาน แม้รู้ว่าไม่ใช่เรื่องจริง เฉียวซื่อก็ยังดีใจ ปลายตามองนางเอ่ยว่า ดูพฤติกรรมของเจ้าในอีกหลายเดือนข้างหน้าก่อน ถ้าเชื่อฟังข้า ข้าก็จะพาเจ้าไป ถ้าเจ้ารักสนุกเอาแต่ก่อเรื่อง ก็อยู่บ้านเลี้ยงน้องชาย ข้าจะพาแค่ซวนซวนไปเมืองหลวง ฟู่หลงรีบรับรองว่าตนเองจะเชื่อฟังแน่นอน ชาติก่อนตอนฟู่ติ้งแต่งงาน นางมัวแต่สนใจสุยเยี่ยน รู้สึกว่าเมืองหลวงไม่มีอะไรน่าสนใจ ทั้งไม่ชอบรถม้าที่กระแทกโครงเคงไปมา จึงไม่ไปด้วย ครั้งนี้ไม่อาจพลาดโอกาสไปได้ ไปร่วมแสดงความยินดี พวกนางจะต้องอยู่เมืองหลวงอย่างน้อย 10-15 วัน ไม่แน่ว่าจะได้พบผู้สูงศักดิ์เข้า เตรียมของขวัญวันปีใหม่เสร็จแล้ว ถือโอกาสตอนที่ยังว่างอยู่ในช่วงปลายปี ฟู่เฉินพาคนส่งของขวัญไปเมืองหลวงทันที ปลายเดือน 12 ฟู่เฉินค่อยกลับมานำของขวัญกลับมาเต็มหลายคันรถ มีเครื่องเขียน4ชนิดสำหรับฟู่ผินเหยียนและฟู่เฉิน มีผ้าแพรสารพัด เสื้อขนสัตว์ และแป้งหอมสำหรับพวกแม่ลูกเฉียวซื่อ ยังมีสินค้าประจำเมืองหลวงอีกมากมายเต็มไปหมด ครอบครัวรวมตัวกันพร้อมหน้า ฉลองปีใหม่อย่างคึกคัก หลังปีใหม่แล้ว ทั้งครอบครัวก็เริ่มวุ่นวายกับการจัดโต๊ะเลี้ยงแขก สกุลฉีส่งเทียบเชิญมารวดเร็ว เชิญพวกนางไปงานเลี้ยงในวันที่6 ฟู่หลงไม่อยากไป ครั้งก่อนถูกฉีเช่อยิ้มใส่จนขนลุกเกลียว ย่อมอยากอยู่ห่างจากเขา เฉียวซื่อยังจำเรื่องฉีเช่อล่อลวงไปจื่อได้อยู่ ไม่อยากพาบุตรสาวไปเช่นกัน โดยเฉพาะบุตรสาวคนรอง ที่ยิ่งนานก็ยิ่งโดดเด่น กลัวว่าฉีเช่อจะชอบพอฟู่หลงอีกคน เพียงแต่ก่อนปีใหม่ ฉีจูเชิญฟู่หลงไปหลายครั้ง ก็ถูกนางหาข้ออ้างมาปฏิเสธตลอด ตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลมงคล ไม่อาจจะปฏิเสธได้ ทั้งปฏิเสธไปหลายครั้งแล้ว จะดูไม่ดีนัก อย่างไรเสียสองสกุลก็ยังต้องไปมาหาสู่กัน นางจึงเอ่ยเตือนฟู่หลง ไปเถอะ ก่อนกินข้าว พวกเจ้าพี่น้องก็สนทนาพูดคุยกับสหายทั้งหลาย หลังกินข้าวเสร็จ พวกเราก็จะกลับทันที พวกสตรีอยู่ที่เรือนหลังไม่เจอกับฉีเช่อหรอก ฟู่หลงคิดดูแล้ว พี่สาวอยู่ที่บ้าน ขอเพียงนางไปสกุลฉี แล้วไม่เดินเล่นไปทั่ว ฉีเช่ออยากแก้แค้นนางก็ไม่มีโอกาส ดังนั้นจึงรับปากไป เมื่อมาถึงช่วงเช้าของวันที่6 ฟู่หลงขดอยู่ในผ้าห่มอบอุ่นอยู่เนิ่นนาน จึงค่อยลุกขึ้น หลันเซียงอุตส่าห์เลือกเสื้อคลุมขนจิ้งจอกสีแดงดอกเหมยมากอดไว้ในอกพลางเอ่ยเยินยอ คุณหนูสวมชุดนี้ดูดีที่สุด ยืนอยู่กลางหิมะแล้วงามดุจเทพธิดาดอกเหมยเลยเจ้าค่ะ ถูกสาวใช้ตนเองเยินยอตรงๆเช่นนี้ ฟู่หลงเกือบพ่นน้ำบ้วนปากออกมา เช็ดหน้าแล้วนางค่อยเอ่ย เปลี่ยนเป็นชุดสีม่วงอ่อนตัวนั้นเถอะ ไปสกุลฉีไหนเลยจะต้องเปลืองแรงแต่งตัวด้วย หากเดินทางโดยรถม้า ระยะทางจากจวนสกุลฟู่ไปจวนสกุลฉีจะใช้เวลาประมาณ2 เค่อ ขึ้นรถม้าแล้ว ฟู่หลงก็ไม่ได้นั่งข้างเฉียวซื่อ แต่กลับนั่งติดกับฟู่ซวน จงใจหยิกแก้มขาวนุ่มของนาง น้อง60 ขวบแล้ว ยิ่งโตก็ยิ่งดูดี ดูคิ้วคมเข้มสองข้างสิ ถ้าเปลี่ยนเป็นชุดบุรุษก็หล่อเหลาแข่งกับพี่ชายของพวกเราได้เลย ฟู่ซวนปัดมือพี่สาวออก แหงนหน้าจ้องนาง ท่านไปนั่งทางนั้น ข้าชอบนั่งติดกับน้องหก ฟู่หลงไม่ไป โอบนางอย่างรักใคร่ ฟู่ซวนสูดลมหายใจ สุดท้ายก็ไม่อยากเสียเวลาไปไล่พี่สาว ปิดตาไม่ตอบกลับเสียดื้อๆ นางค้นพบแล้วว่าพี่สามชอบแกล้งนาง นางยิ่งโกรธ พี่สามก็ยิ่งได้ใจ ถ้านางไม่แยแส ไม่ช้า พี่สามก็จะเบื่อไปเอง ฟู่หลงจิ้มแก้มของน้องสาวอีก2ที เห็นเด็กน้อยนั่งนิ่งไม่ขยับ เหมือนภิกษุเข้าฌาน ก็ยิ้มขยับไปอีกมุมหนึ่ง วันเวลาเช่นนี้ช่างดียิ่ง ร่างอายุ 13-14 แต่กลับมีหัวใจของคนอายุ 21 มีชีวิตเช่นนี้อีกครั้ง ช่างบรรเจิดเลิศเลอกว่าในจินตนาการเสียอีก บิดามารดาเยาว์ลงหลายปี ประสบการณ์หลายปีของนางก็ไม่อาจเปลี่ยนความเคารพนับถือที่บุตรสาวมีต่อบิดามารดาได้ ส่วนพี่ชายที่นางหวังพึ่งพาตลอด ยามนี้ดูแล้วคล้ายจะเด็กลงบ้าง พี่สาวกับน้องชายเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่ส่งมาให้นางยามกลับชาติมาเกิดใหม่ ฟู่หลงล้วนทนุถนอมเป็นอย่างยิ่ง คนที่น่าเล่นด้วยที่สุดก็คือน้องสาว ไม่พูดถึงพี่สาวน้องชาย ชาติก่อนพี่ชายไม่ได้แต่งงาน ก็เป็นพี่ชายเช่นนี้ตลอด ไม่ได้มีฐานะอื่นใด มีเพียงน้องสาวที่ไม่เหมือนกัน นางแต่งออกไป ฟู่หลงในตอนนี้ยังจำได้ ถึงท่าทางขึงขัง ยามน้องสาวดุด่าสามีได้อยู่ อย่าเห็นว่านางเป็นพี่สาว ตอนนั้นฟู่หลงยังกลัวฟู่ซวนยิ่ง ตอนนี้น้องสาวยังเป็นเด็กน้อยอยู่ ฟู่หลงย่อมต้องทวงคืนบารมีของพี่สาว กำลังคิดสนุกสนานอยู่ รถม้าพลันหยุดลงกระทันหัน ฟู่หลงกำลังขยับไปที่หน้าต่าง ดูว่าเกิดอะไรขึ้น เสียงของสีเยี่ยนก็ลอดเข้ามา เพียงครู่เดียว ฟู่เฉินก็ขยับเข้ามาเอ่ย ท่านแม่ ซื่อจื่อกำลังจะไปสกุลเฉินพอดี บังเอิญพบพวกเราระหว่างทาง จึงคิดอยากคารวะท่าน เมืองซิ่นตูมีคนผู้เดียวที่สามารถเรียกขานว่าซื่อจื่อได้ เฉียวซื่อตกใจที่ได้รับความสำคัญเช่นนี้ รีบเอ่ยผ่านม่านรถ ซื่อจื่อเกรงใจไปแล้ว หวินเซิงกับเจิ้งถังมีไมตรีต่อกัน มาคารวะท่านลุงท่านป้าก็สมควรแล้ว ขอให้ท่านป้ามีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็สมปรารถนา สีเยี่ยนเอ่ยเสียงนุ่มนวล ดี ขอให้สมพรปากของซื่อจือ ตอนนี้อยู่บนถนนไม่สะดวกนัก วันหน้าซื่อจือมานั่งเล่นที่จวนของพวกเรา ป้าจะต้องมอบซองแดงซองใหญ่ให้ท่านแน่ เห็นคนนอบน้อมเช่นนี้ ดวงตาคู่งามของเฉียวซื่อก็เปล่งประกาย ท่านป้าเมตตากรุณา หวินเซิงจะต้องไปขอรบกวนถึงประตูแล้ว สีเยี่ยนยิ้มน้อยๆ ใบหน้างดงามหล่อเหลา ดึงดูดชายหญิงรายทาง ตั้งแต่เด็กไปจนแก่ ต่างหยุดยืนเมียงมอง สงสัยในฐานะของเขายิ่ง ฟู่เฉินกลับรู้สึกแต่ว่าสีเยี่ยนยิ้มเจ้าเล่ห์เหมือนจิ้งจอก รู้ดีว่าเขาคะนึงหาถึงสิ่งใด พยายามฝืนยิ้มออกมา เอาล่ะ สายมากแล้ว พวกเราขึ้นม้ากันเถอะ ไปถึงจวนสกุลฉีแล้ว ค่อยสนทนากันก็ยังไม่สาย สีเยี่ยนผงกศีรษะ เอ่ยปากขออภัยเฉียวซื่อคำหนึ่ง หันกายกลับขึ้นม้า ในรถม้า เฉียวซื่อกับฟู่ซวน เหลือบมองฟู่หลงโดยไม่ได้นัดหมาย เฉียวซื่อเกิดมาจากสกุลใหญ่ ตั้งแต่เล็กก็เห็นแผนการแย่งชิงห้ำหั่นกันมาไม่น้อยแล้ว พบเจอเรื่องผิดปกติอะไร ก็จะขบคิดหาสาเหตุในใจ ฟู่ซวนแม้จะไม่ได้มีประสบการณ์ในเรื่องกลอุบายชั่วร้ายอะไร แต่นางเฉลียวฉลาดตั้งแต่เด็ก ย่อมมองออกได้อย่างชัดเจนเช่นกัน ปีนี้นับเป็นปีที่3ที่สกุลฟู่อยู่ในเมืองซิ่นตู ก่อนเดือน7ของปีที่แล้ว จวนจิ้นอ๋องกับครอบครัวพวกนางไม่เคยไปมาหาสู่กัน ตอนนี้สุยเยี่ยนมีท่าทีสนิทสนมเช่นนี้ จะต้องมีเรื่องร้องขอแน่ ซิ่นตูอ๋องไม่ชอบคบหากับขุนนางน้อยใหญ่ในเขตจี้โจว ไม่ร้องขอเส้นทางขุนนาง ไม่ร้องขออนาคต แล้วก็คงไม่ได้หวังซองแดงจากบ้านตนเองซองเดียว เช่นนั้นก็เหลือแต่หวังตัวคนแล้ว ฟู่หวั่นมั่นหมายแล้ว ฟู่สวนเพิ่งอายุ10 ขวบ ฟู่หลงงามสครานทั้งอยู่ในวัยแรกรุ่นกำลังดี นอกจากนางแล้วยังจะมีใครอีก ทั้งสุยเยี่ยนก็เริ่มมาสนิทสนมด้วย เมื่อตอนที่พบกันโดยบังเอิญที่วัดจูหลินครั้งนั้น ล้วนพิสูจน์ความจริงข้อนี้ได้พอดี ฟู่สวนเห็นพี่สาวไม่แอบมอง ไม่ลอบยินดี สงบนิ่งราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ค่อยวางใจลง ขอเพียงพี่สาวอย่าได้ถูกสีเยี่ยนล่อลวง จนลืมธรรมเนียม เรื่องอื่นย่อมมีพวกผู้ใหญ่คอยจัดการ เฉียวซื่อก็เก็บงำความยินดีไปเงียบๆ บุตรสาวไม่รู้เรื่องดีที่สุด เดิมเรื่องการแต่งงานก็ควรให้นางกับสามีหารือกันอยู่แล้ว ภายนอกดูสงบนิ่ง ภายในกลับเบิกบานยินดี
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ